สวัสดีครับ ผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Hidden Face เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันของเกาหลีนะครับซึ่งถูกสร้างขึ้นมาใหม่จากเวอร์ชันเดิมเป็นของสเปนแล้วก็มีชื่อเรื่องเดียวกันเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบแต่เขาก็ต้องมาเผชิญกับการหายตัวไปอย่างลึกลับของแฟนสาวและสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงก็คือนี่อาจจะเป็นแผนการที่ถูกวางไว้อย่างแยบยลโดยคนใกล้ตัวที่อยากจะเข้ามาแทนที่เธอและความจริงที่ถูกซ่อนไว้อาจทำลายชีวิตของเขาไปตลอดกาลก็ได้แล้วเรื่องราวของเขาจะจบลงยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละ1ไลค์ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถช่วยสนับสนุนทางช่องได้ด้วยการเลือกไปที่รายละเอียดใต้คลิปผมได้ทำลิงก์สินค้าของทาง Shoppee ไว้แล้วเพื่อให้เพื่อนๆสามารถกดซื้อสินค้าที่ใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันแล้วทางช่องก็จะได้รับค่านายหน้าเล็กน้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ซองจินชายหนุ่มรูปหล่อหน้าที่การงานดีเขามีอาชีพเป็น conductor ในวงออเคสตราที่ต้องทำหน้าที่ควบคุมวงดนตรีขนาดใหญ่และงานของเขาก็เป็นงานที่เท่และมีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมากส่วนซูยอนแฟนสาวของเขาก็เป็นมือเชลโลที่เล่นอยู่ในวงเดียวกันและการที่เธอได้เข้ามาเล่นในวงนี้ไม่ใช่เพราะความสามารถของเธอเพียงอย่างเดียวนะครับแต่เป็นเพราะว่าแม่ของเธอก็เป็นผู้บริหารระดับสูงของวงออเคสตรานี้ด้วยแล้ววันหนึ่งซองจินกับซูยอนก็ได้ทะเลาะกันขึ้นมานะครับตามประสาคนที่เป็นแฟนกันแล้วพอซองจินกลับมาถึงบ้านเขาก็ได้เจอวิดีโอที่แฟนสาวอัดทิ้งไว้บนแล็ปท็อปแล้วพอเขาเปิดดูมันก็เป็นคลิปของซูยอนที่บอกว่าเธอรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและคิดว่าเธอกับเขาไม่เหมาะสมที่จะเป็นคู่รักกันอีกแล้วเธอก็เลยตัดสินใจบอกกับแฟนหนุ่มไปว่าจะขอออกเดินทางไปต่างประเทศเพื่อให้อยู่ห่างๆกันแล้วนั่นก็เป็นเหมือนคำบอกเลิกแล้วก็ขอลาออกจากวงออเคสตราไปด้วยพร้อมกันเลยแล้วหลังจากที่ซูยอนหายตัวไปตามที่เธอบอกเอาไว้ในคลิปทำให้ทางวงขาดสมาชิกไปผู้จัดการวงก็เลยมากดดันซองจินนะครับว่าเขาจะรอให้ซูยอนกลับมาแบบนี้ไม่ได้เพราะทางวงต้องขับเคลื่อนต่อไปแล้วมันก็เป็นหน้าที่ของหัวหน้าวงอย่างซองจินที่จำเป็นจะต้องหามือเชลโลคนใหม่มาแทนให้ได้นั่นก็เลยทำให้ผู้จัดการวงได้ประกาศหามือเชลโลคนใหม่มาแทนที่ซูยอนจนกระทั่งมินจูนักดนตรีฝีมือดีได้มาขอสมัครเข้าร่วมวงด้วยซึ่งดูจากประวัติของเธอก็พบว่าเธอเป็นเพื่อนของซูยอนแล้วยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองคนก็เคยเรียนที่เดียวกันมาก่อนแล้วซองจินก็เลยขอให้เธอเล่นเชลโลให้ดูต่อหน้าเพื่อเป็นการออดิชั่นเข้าร่วมวงแต่มินจูก็บอกไปนะครับว่าตอนนี้เครื่องดนตรีของเธอกำลังมีปัญหาก็เลยขอเอาไฟล์เสียงที่อัดไว้มาเปิดให้ฟังแทนและพอซองจินได้ฟังสไตล์การเล่นของเธอเขาก็รู้สึกว่าฝีมือของมินจูยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เขาก็เลยปฏิเสธเธอไปด้วยความสุภาพ แต่ทว่าหลังจากนั้นนะครับซองจินก็เอาแต่คิดถึงมินจูตลอดเวลาถึงขนาดแอบไปส่องดูโปรไฟล์ในอินสตาแกรมของเธอแม้ว่าฝีมือการเล่นเชลโลของเธอจะไม่ได้อยู่ในระดับที่เขาต้องการให้มาอยู่ร่วมวงด้วยแต่ด้วยความน่ารักและก็มีเสน่ห์ทำให้เขาว่าเกิดลังเลขึ้นมาจนสุดท้ายนะครับเขาก็พ่ายแพ้ความอ่อนไหวของตัวเองจนยอมให้มินจูเข้ามาร่วมวงด้วย แล้วพอถึงเวลาซ้อมวงเพื่อทดสอบการมาของมือเชลโลคนใหม่ก็พบว่าฝีมือการเล่นของมินจูนั้นไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่จริงๆทำให้ซองจินถูกผู้จัดการวงตำหนิแล้วก็ผิดหวังที่เขารับคนฝีมือไม่ถึงแบบนี้เข้ามาร่วมวงด้วยแต่ด้วยความที่ซองจินนะครับหลงมินจูเข้าให้แล้วเขาก็เลยพยายามปกป้องเธอแล้วก็บอกไปว่าการซ้อมครั้งนี้มันเป็นการซ้อมครั้งแรกของเธอที่ได้เล่นกับวงใหญ่ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยแล้วก็อยากจะขอเวลากับผู้จัดการวงให้เธอได้พิสูจน์ตัวเองก่อน แล้ววันหนึ่งนะครับซองจินก็ได้มาเจอกับมินจูอีกครั้งซึ่งรถของเธอก็กำลังมีปัญหาอยู่ที่ลานจอดรถพอดีซองจินก็เลยอาสาจะพาเธอไปส่งที่บ้านแล้วระหว่างทางทั้งคู่ก็ได้แวะหาอะไรกินกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อที่จะได้พูดคุยและทำความรู้จักกันให้มากขึ้นแล้วมันก็จะทำให้เธอไม่เกรงและสามารถเล่นกับวงได้จากนั้นทั้งสองคนก็ใช้เวลาร่วมกันอย่างสนุกสนานจนร้านอาหารได้ปิดลงแต่ว่ามินจูเธอก็บอกว่าเธอยังไม่อยากกลับบ้านอยากจะไปดื่มต่อซองจินก็ไม่ปฏิเสธนะครับเขาชวนเธอไปดื่มต่อที่บ้านของเขาจนกระทั่งทั้งสองคนเมาจนได้ที่และบรรยากาศที่ฝนตกลงมาก็ช่างเป็นใจทำให้ทั้งคู่เผลอตัวเผลอใจแล้วก็มีอะไรกันจนได้แล้วหลังจากนั้นเธอก็ได้เข้าไปในห้องน้ำแต่ว่าสักพักเธอก็ร้องเสียงดังเหมือนตกใจอะไรบางอย่างจนซองจินต้องเข้าไปดูว่าเธอตกใจเรื่องอะไรเธอก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกให้เขาออกไปก่อน แล้ววันต่อมาพอทั้งคู่แยกย้ายกันแล้วมินจูก็ได้ส่งข้อความมาหาซองจินนะครับว่าเธอรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้แล้วก็จะไม่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วแต่พอซองจินได้อ่านข้อความดูเขาก็กลับมาคิดหนักเพราะเขาไม่ได้คิดแบบที่เธอคิดเลยเขารู้สึกติดใจมินจูแล้วก็อยากให้เธอมาหาเขาอีกที่บ้านเขาก็เลยตัดสินใจโทรไปหาเธอนะครับพร้อมกับเล่นเปียโนเพลงโปรดให้เธอฟังด้วยซึ่งมันก็เป็นเพลงที่ไพเราะและก็น่าเคลิบเคลิ้มเป็นอย่างมากแล้วนั่นก็ทำให้มินจูรู้สึกหวั่นไหวขึ้นมาอีกครั้งจนเธอต้านทานความรู้สึกของตัวเองไม่ได้สุดท้ายเธอก็พ่ายแพ้ต่อความต้องการของตัวเองจนเธอต้องไปหาซองจินที่บ้านอีกครั้งก่อนที่ทั้งสองคนจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกัน แล้วหนังก็ได้เล่าย้อนถึงเหตุการณ์ในอดีตซึ่งที่จริงแล้วในสมัยเรียนมินจูกับซูยอนเคยเป็นคู่รักเลสเบี้ยนที่เคยคบหากันมาก่อนทั้งคู่ชอบแอบไปสวีทที่บ้านของอาจารย์ที่สอนเล่นเชลโลแต่ว่าความรักของทั้งสองคนก็ไม่ได้สวยงามขนาดนั้นนะครับเพราะซูยอนชอบให้มินจูเอาโซ่มาล่ามที่ข้อเท้าของตัวเองเอาไว้เพื่อให้มินจูแสดงบทบาทเป็นทาสรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ซึ่งมินจูก็ยอมทำตามด้วยความเต็มใจเพราะเธอนั้นรักซูยอนมากแล้วก็พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ซูยอนสบายใจ แล้วหลายปีผ่านไปซูยอนก็ได้ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ต่อจากอาจารย์ เพราะเธอรู้สึกผูกพันกับบ้านหลังนี้มาก แต่ว่าเธอก็มีงานยุ่งมากนะครับจนไม่ค่อยจะมีเวลา ก็เลยฝากให้มินจูช่วยมาดูแลการ renovate บ้านหลังนี้แทน โดยที่มินจูเองก็ผูกพันกับบ้านหลังนี้เหมือนกัน จนเธอได้มาควบคุมการ renovate บ้าน เธอตั้งใจดูแลทุกขั้นตอน ซึ่งเธอก็หวังว่าบ้านหลังนี้ที่เธอตั้งใจทำมันจะกลายเป็นบ้านของเธอกับซูยอน ที่จะได้มาอยู่อาศัยด้วยกันในอนาคต แต่ทว่ามินจูก็เหมือนถูกหักหลังนะครับ เพราะว่าจู่ๆซูยอนได้โทรมาบอก ว่าตอนนี้เธอกำลังคบหากับผู้ชายคนหนึ่งอยู่ และเขาคนนั้นก็คือซองจินนั่นเอง และยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาก็ได้วางแผนจะแต่งงานกันด้วย ซูยอนยังบอกความจริงที่น่าเศร้าไปอีก ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับมินจูไม่มีทางเป็นไปได้สำหรับเธอแล้วมินจูเป็นแค่เครื่องมือทดลองเพื่อความสนุกเท่านั้นเอง แล้วพอมินจูได้ยินแบบนั้น เธอก็เสียใจมากราวกับว่าโลกทั้งใบของเธอมันได้แตกสลายลงแล้ว เธอก็เลยร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวด เธอยอมทำตามที่ซูยอนขอทุกอย่าง แม้กระทั่งยอมใส่โซ่ตรวนไว้ที่ข้อเท้า หรือว่ายอมมาดูแลการ renovate บ้านหลังนี้ให้ จนกระทั่งบ้านเสร็จสมบูรณ์ พร้อมที่จะส่งมอบให้กับเจ้าของ แต่เธอก็มาถูกเขี่ยทิ้ง หลังจากที่ถูกใช้งานเสร็จลง แล้วไม่นานซูยอนกับซองจินก็ได้เข้ามาอยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ด้วยกัน แล้วในคืนที่ฉลองบ้านใหม่ ก็มีการเชิญแขกมาที่บ้านด้วย แม่ของซูยอนก็มา และแม่ก็ได้พูดจาเชิงดูถูกใส่ซองจิน เพราะครอบครัวของเขามีฐานะไม่ค่อยดี จนตอนนี้เขาได้มาคบหากับลูกสาวของเธอ ซึ่งครอบครัวของซูยอนนั้นเป็นครอบครัวที่มีหน้ามีตาในสังคม และซูยอนก็จะได้ทุกอย่างตามที่เธอต้องการด้วย แล้วพอซองจินได้ฟังที่แม่พูดออกมา เขาก็ไม่ได้โต้ตอบอะไร แม้ว่าภายในใจเขาจะไม่พอใจสักเท่าไหร่ แล้วหลายวันต่อมา หลังจากที่ซองจินกับซูยอนซ้อมเพลงกับวงดนตรีด้วยกันเสร็จ ซูยอนก็เห็นว่ามีนักไวโอลินสาวคนหนึ่งเข้าไปคุยกับซองจินอย่างสนิทสนม แล้วมันก็ทำให้เธอรู้สึกหึงหวงก็เลยไปถามเขาว่าคุยอะไรกับผู้หญิงคนนั้น ซองจินก็บอกว่าไม่มีอะไรมาก เธอแค่มาปรึกษาเรื่องนิ้วมือ เพราะนิ้วของเธออ่อนแรง แล้วก็กลัวว่าจะเล่นพลาดตอนแสดง แต่ซูจอนก็ยังหึงอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่หายสงสัยว่าทั้งคู่คุยอะไรกันเพราะพักหลังมานี้เธอสังเกตเห็นอะไรแปลกๆ รู้สึกว่าซองจินทำตัวแปลกไป แล้วก็ดูอารมณ์จะไม่ค่อยดีทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้เธอ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ซองจินก็เลยระบายความอัดอั้นในใจออกมา ว่าเป็นเพราะครอบครัวของซูยอนนั่นแหละ ที่ชอบทำให้เขาขายขี้หน้า แถมในคืนวันฉลองบ้านใหม่ แม่ของซูยอนก็พูดจาดูถูกเขา เหมือนว่าพวกเธอกำลังใช้เขาเป็นแค่เครื่องมือทางธุรกิจเท่านั้น และพอพูดจบซูยอนก็ไม่พอใจเหมือนกันที่แฟนหนุ่มโมโหแล้วก็อารมณ์เสียใส่เธอ เธอก็เลยคิดจะแก้แค้นแล้วก็จะพิสูจน์อะไรบางอย่าง นั่นก็เลยทำให้วันต่อมานะครับซูยอนได้นัดมินจู อดีตคนรักที่เป็นทาสสวาทความสัมพันธ์ ให้มาเจอกันที่บ้าน เพื่อจะวางแผนหลอกซองจิน ว่าเธอกำลังจะหนีไปต่างประเทศ เพื่อจะทำให้ซองจินรู้สึกโหยหาเธอ และคิดว่าเธอสำคัญกับเขามากขนาดไหน จากนั้นซูยอนก็เริ่มทำแผนการที่วางเอาไว้ โดยเธอได้อัดวิดีโอบอกลาแฟนหนุ่ม แล้วก็เข้าไปหลบในห้องลับของบ้าน ที่มีแค่มินจูกับเธอเท่านั้นที่รู้เรื่องห้องลับแห่งนี้ แล้วพอเข้าไปในห้อง เธอก็เห็นว่ามือถือไม่มีสัญญาณ แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ เพราะว่ายังไงมินจูก็ให้กุญแจห้องเธอไว้แล้ว เธอจะเปิดออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนของเธอ จนกระทั่งซองจินกลับมาถึงบ้าน แล้วก็เปิดดูวิดีโอที่เธอบันทึกเอาไว้ เธอเห็นใบหน้าแฟนหนุ่มที่สิ้นหวังก็รู้สึกสะใจมาก ผ่านทางกระจกที่อยู่ในห้องลับ ซึ่งกระจกในห้องนี้นะครับ ก็เป็นกระจกที่มองได้จากด้านในเพียงด้านเดียว คนข้างนอกจะเห็นเป็นแค่กระจกธรรมดาเท่านั้น แล้วพอเธอจะไปเปิดประตูเพื่อออกไปเซอร์ไพรส์แฟนหนุ่มให้ตกใจ แต่กุญแจที่มินจูให้มา มันกลับไขประตูไม่ออก เธอพยายามเคาะกระจกนะครับ บอกให้คนข้างนอกรู้ว่าเธออยู่ข้างใน แต่ซองจินกลับไม่ได้ยินอะไรเลย นั่นก็เพราะว่ามันเป็นกระจกชนิดพิเศษ ที่รับเสียงได้แค่ทางเดียว เสียงทุกอย่างในห้องจะไม่ดังออกไปข้างนอก เธอเคาะขวดแก้วแรงๆอยู่หลายครั้ง แต่ก็ปรากฏว่ามันไม่ได้ผล แถมขวดแก้วยังแตกบาดมือเธออีก นั่นก็เลยทำให้ซูยอนนะครับรู้สึกสิ้นหวังมาก แล้วก็หมดหนทางที่จะออกไปข้างนอกได้ แล้วพอเวลาผ่านไปสักพักเธอก็รู้สึกหิวขึ้นมา เธอก็เลยไปหาของกินในห้องดู จนไปเจอกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่หมดอายุแล้ว แต่เธอก็ต้องจำใจเอาบะหมี่มาล้างแล้วก็ปัดพวกเชื้อราออก แล้วก็เอาบะหมี่มากินเพื่อประทังชีวิตไปก่อน เธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลูกคุณหนูอย่างเธอต้องมาเผชิญโชคชะตาแบบนี้ แล้วยิ่งไปกว่านั้น เธอก็ยังหาทางออกไม่ได้ ได้แต่หวังอยู่ในใจว่ามินจูจะเข้ามาช่วยเธอให้เร็วที่สุด ซึ่งเธอก็ไม่ได้รู้สึกเครียดอะไรมาก เพราะว่ามินจูอยู่ข้างนอก แล้วก็ยังรู้ว่าเธอติดอยู่ในนี้ แต่เธอก็ไม่รู้เลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันคือแผนการของมินจูตั้งแต่ต้น ที่ได้แอบสลับกุญแจก่อนที่ซูยอนจะเข้ามาในห้องนี้ ซึ่งมันก็เป็นกุญแจที่ไม่สามารถไขออกไปข้างนอกได้อยู่แล้ว และมินจูก็ไม่คิดที่จะมาช่วยเธอออกไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหมือนกัน แล้วที่มินจูต้องทำแบบนี้ก็เพราะเธอต้องการแก้แค้นที่ถูกซูยอนหักหลังนั่นเอง แล้วเรื่องราวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเดียวกันที่เกิดขึ้นในช่วงต้นเรื่องของหนัง แต่จะเป็นในมุมมองของซูยอนแทน ขณะที่เธอถูกขังอยู่ในห้องลับ แล้วเรื่องมันก็เริ่มขึ้นจากมินจูได้วางแผนที่จะแก้แค้นซูยอน ตั้งแต่เธอไปสมัครเข้าวงออเคสตราของซองจิน เพื่อที่จะได้ตีสนิทกับเขา จากนั้นเธอก็แกล้งทำเป็นรถเสียให้เขาเห็นทำให้เธอได้ติดรถไปกับเขาด้วย จนกระทั่งทั้งสองคนพากันไปดื่มกินที่ร้านอาหาร แล้วพอได้ดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปจนเมา พวกเขาก็กลับมาที่บ้านของซองจินด้วยกัน แล้วพอมาถึงที่บ้าน มินจูก็เข้าไปยืนที่หน้ากระจกในห้องน้ำเพราะเธอรู้ว่าซูยอนกำลังมองเธออยู่จากด้านใน ซึ่งซูยอนก็ดีใจมากนะครับ เพราะคิดว่ามินจูกำลังจะมาช่วยเธอแล้ว แต่ว่าเรื่องมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย เพราะมินจูได้มายืนที่หน้ากระจกแล้วก็สารภาพออกมา ว่าเธอเป็นคนสลับกุญแจเอง และเธอก็เพิ่งไปดื่มกับซองจินมาด้วย และที่สำคัญ เธอก็รู้สึกว่าซองจินต้องการตัวเธอมาก แล้วมินจูก็ได้ถามซูยอนไปว่า ถ้าฉันปล่อยเธอออกมา เธอจะให้อภัยฉันหรือเปล่า ซูยอนก็เคาะไปที่พื้น3ทีเพื่อเป็นการบอกว่าเธอจะให้อภัยอย่างแน่นอน แต่มินจูกลับบอกไปว่างั้นฉันจะทำเรื่องที่ซูยอนไม่สามารถให้อภัยได้ก็แล้วกัน นั่นก็คือทั้งมินจูและก็ซองจินจะมามีอะไรกันต่อหน้าเธอ เพื่อให้ซูยอนรู้สึกเจ็บปวด เพราะซูยอนเป็นคนคิดแผนนี้ขึ้นมาเอง เพื่อแกล้งและก็ลองใจแฟนหนุ่ม แต่เธอกลับต้องมาเจอการนอกใจของแฟนหนุ่มกับคนรักเก่าของตัวเอง ซึ่งตอนนี้นะครับซูยอนก็ทำอะไรไม่ได้เลย เธอทำได้แค่เพียงกรีดร้องอยู่ในห้อง แล้วก็ต้องยอมเห็นมินจูมีอะไรกับแฟนหนุ่มของตัวเองถึง2ครั้ง ซึ่งเธอก็เจ็บปวดและก็เข้าใจความรู้สึกของมินจูแล้ว ที่มินจูโดนเธอเขี่ยทิ้งไป แล้วหลังจากนั้นมินจูก็ได้เข้าไปส่องกระจกในห้องน้ำเพราะเธออยากจะเข้าไปเยาะเย้ยซูยอน เธอก็เลยถามไปว่าถ้าเธอเปิดประตูให้ซูยอนออกมาตอนนี้ซูยอนจะแจ้งตำรวจมาจับเธอหรือเปล่า ซึ่งซูยอนก็สำนึกผิดและก็รู้สึกเสียใจแล้วนะครับ ที่เธอเคยทำร้ายความรู้สึกของมินจูในอดีต เธอก็เลยไม่โกรธมินจูแม้แต่น้อย และก็พร้อมที่จะให้อภัยทุกอย่าง ขอเพียงแค่ปล่อยเธอออกจากห้องนี้ไปก็พอแล้ว แต่ทว่ามินจูนะครับก็หลอกถามไปอย่างนั้นเอง เพราะเธอไม่คิดจะปล่อยซูยอนออกมาข้างนอกอยู่แล้ว เธออยากให้ซูยอนเจ็บปวดมากกว่านี้อีก และพอซูยอนได้ยินแบบนั้น เธอก็โมโหขึ้นมา แล้วก็เผลอไปเปิดวาล์วน้ำร้อนพุ่งเข้าใส่มินจูโดยบังเอิญทำให้มินจูต้องร้องเสียงดังออกมา แล้วก็ทำให้ซองจินเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งตอนนั้นเองซูยอนก็รู้แล้วว่าเธอสามารถหมุนวาล์วน้ำในห้องลับเพื่อควบคุมการไหลของน้ำในห้องน้ำได้ แล้วมันก็อาจจะช่วยเธอให้ออกไปจากที่นี่ได้เหมือนกัน แล้วพอเวลาผ่านไปซองจินก็ได้นัดเจอกับมินจูบ่อยขึ้น ทั้งที่ร้านอาหารและก็ร้านกาแฟ จนกระทั่งวันหนึ่งมินจูได้ชวนเขาไปดื่มกันที่ห้องพักของเธอบ้าง แล้วพอไปถึงห้องมินจูก็ได้ใส่รหัสปลดล็อกประตูห้องเป็นเลขรหัส 1117 ทำให้ซองจินรู้สึกสงสัยขึ้นมา เพราะรหัสนี้มันเหมือนกับรหัสของซูยอนเลย แต่มินจูก็บอกไปว่ามันคงเป็นแค่เรื่องบังเอิญ เพราะว่าเธอใช้รหัสนี้ต่อจากเจ้าของห้องคนเก่าอีกที โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย แล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับซองจินได้ไปคุยกับแม่ของซูยอนเพื่อปรึกษาเรื่องที่ซูยอนหายตัวไป ซึ่งแม่ก็รู้สึกสงสัยว่าเรื่องนี้มันดูแปลกๆ เพราะว่าบัตรเครดิตของซูยอนไม่มีการใช้งานเลย ทั้งที่เธอไปต่างประเทศและเธอก็เป็นคนที่ใช้เงินเก่ง รวมไปถึงมือถือของเธอด้วยก็ไม่มีสัญญาณให้ติดต่อได้เลย จนกระทั่งวันหนึ่งแม่ของซูยอนได้เปิดดูคลิปที่ลูกสาวอัดเอาไว้ก่อนที่จะหายตัวไปอย่างละเอียด แล้วแม่ก็ไปเจอว่ามีมือของใครบางคนอยู่ในห้องตอนที่ซูยอนอัดคลิปอยู่ด้วย และพอซองจินนะครับเห็นมือนั้น เขาก็จำกำไลที่ข้อมือได้ว่ามันเป็นของมินจู เขาก็เลยนัดเจอกับเธอที่ห้องพักอีกครั้ง แล้วก็หาจังหวะที่เธอทำอย่างอื่นแอบใส่รหัสวันเกิด 1117 ของซูยอนลงไปเพื่อปลดล็อกมือถือของมินจูดู ซึ่งมันก็สามารถปลดล็อกได้ แถมภาพพื้นหลังในมือถือก็เป็นรูปถ่ายที่เธอถ่ายคู่กับซูยอนด้วยทำให้ซองจินรู้แล้วว่ามินจูโกหกเขามาโดยตลอด และเธอก็น่าจะอยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของซูยอนแน่ๆ แล้วในที่สุดมินจูก็ยอมรับว่าเธอเป็นคนที่อยู่กับซูยอนก่อนที่จะหายตัวไป แต่เธอเองก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ซูยอนนั้นได้หนีไปไหน แล้วหลังจากนั้นพอซองจินกลับไปถึงบ้าน เขากำลังเปิดน้ำล้างมืออยู่ ซูยอนก็ได้ปิดวาล์วน้ำเพื่อส่งสัญญาณบางอย่างให้เขารู้ จนซองจินเริ่มเกิดความสงสัยนะครับ เขาก็เลยบอกให้เธอลองเปิดปิดน้ำตามที่เขาพูดดู ซึ่งซูยอนก็พยายามทำตาม จนในที่สุดซองจินก็แน่ใจแล้วว่าซูยอนต้องติดอยู่ที่ไหนสักแห่งในบ้านหลังนี้ เขาก็เลยจะลองพังกระจกเพื่อดูว่ามีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังหรือเปล่า แต่ว่าจู่ๆเขาก็คิดขึ้นมาได้ ว่าถ้าหากซูยอนเห็นการกระทำของเขาทุกอย่างผ่านทางกระจก นั่นก็หมายความว่าเธอต้องเห็นตอนที่เขากับมินจูมีอะไรกันด้วย เขาก็เลยเปลี่ยนใจนะครับ แล้วก็คิดให้ดีก่อน เพราะถ้าหากช่วยซูยอนออกมาตอนนี้ แล้วเธอดันไปแฉเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันจะทำให้ชีวิตและก็การงานของเขาพังทลายลงมา แม้ว่าซูยอนพยายามจะบอกว่าเธอยอมให้อภัยและไม่ได้โกรธทั้งสองคนแล้ว แต่ว่าเสียงของเธอก็ส่งออกมาไม่ถึงอยู่ดี แล้วเธอก็ถูกทิ้งให้อยู่ในนั้นเหมือนเดิม แล้วนั่นก็เลยทำให้ซองจินนะครับต้องไปเจอกับมินจูอีกครั้ง เพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่าซูยอนเนี่ยติดอยู่ในห้องลับภายในบ้าน ซึ่งมินจูเองก็ยอมสารภาพว่าเธอเป็นคนขังซูยอนเอาไว้เอง เพราะว่าเธอเสียใจที่ถูกซูยอนหักหลัง แม้ว่าซองจินอยากจะช่วยแฟนสาวออกมามากแค่ไหน แต่อีกใจหนึ่งเขาเองก็กลัวความผิดเหมือนกัน เขาเลยต้องยอมร่วมมือกับมินจู แล้วก็ปล่อยให้ซูยอนถูกขังไว้แบบนั้นต่อไป จากนั้นเวลาก็ผ่านไปหลายวัน จู่ๆซองจินก็ได้รับข้อความจากซูยอน รวมไปถึงมินจูเองก็ได้รับข้อความจากซูยอนเหมือนกันทำให้ทั้งคู่ตกใจมากแล้วก็คิดไปว่าซูยอนอาจจะหนีออกมาจากห้องลับได้แล้ว ทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจว่าจะลองไปเปิดประตูเพื่อไปเช็คข้างในห้องลับดูว่าซูยอนยังอยู่ข้างในหรือเปล่า ซึ่งข้อความที่ถูกส่งมานั้นนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นฝีมือแม่ของซูยอนเอง ที่เธอได้ใช้เบอร์มือถือของลูกสาว ส่งข้อความไปหาทั้งคู่เพราะแม่รู้สึกสงสัยเหมือนกัน ว่าซองจินกับมินจูน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของลูกสาวของเธอ แล้วมันก็เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ไม่ผิด เพราะหลังจากที่สองคนได้รับข้อความแล้ว ทั้งคู่ก็ได้ขอยกเลิกการซ้อมวงในช่วงบ่ายทันที จากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็เข้าไปสำรวจดูในห้องลับ จนไปเจอกับซูยอนที่กำลังนอนหมดสติอยู่ แต่เธอก็ยังมีลมหายใจอยู่นะครับทำให้ซองจินรู้สึกโล่งใจขึ้นมามากที่เธอยังไม่ตาย แล้วสักพักซูยอนก็ได้สติขึ้นมา มินจูก็เลยรีบพาซองจินออกไป แล้วจะขังซูยอนเอาไว้แบบนั้นต่อ แต่ว่าซองจินก็ทนไม่ไหวอีกแล้วนะครับ ที่เห็นแฟนสาวของตัวเองต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ เขาก็เลยผลักมินจูไปกระแทกกำแพงจนเธอหมดสติไป แล้วก็พาซูยอนกลับออกมาข้างนอกด้วยกัน หลังจากนั้นพอทั้งคู่ได้คุยกัน ซองจินก็ยอมรับผิดแต่โดยดี แต่ว่าซูยอนกลับไม่โกรธเขาเลยแม้แต่น้อย เธอบอกว่าแค่ได้กลับออกมาจากห้องนั้นก็ดีแล้ว เธอให้อภัยเขาแล้วก็ให้ลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดไปด้วย แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขอีกครั้ง โดยที่ในแต่ละวัน พอซองจินออกไปข้างนอก ซูยอนก็จะแอบเข้าไปในห้องลับที่ขังมินจูเอาไว้ ซึ่งในตอนนี้มินจูก็ถูกล่ามโซ่เอาไว้ด้วย แล้วก็คอยสนองความสุขให้กับซูยอน ซึ่งมินจูเองก็ไม่ได้ขัดขืน แล้วก็พร้อมจะยอมทำตามทุกอย่าง เหมือนเธอเป็นทาสสวาทผู้ซื่อสัตย์ให้กับซูยอนอีกครั้ง แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วข้อคิดที่ได้จากหนังนะครับ เวลาแฟนเก่าบอกว่าฉันให้อภัยเธอแล้ว ก็อย่าเพิ่งโล่งใจไป เพราะบางทีเธออาจจะกำลังวางแผนแก้แค้นอยู่ในใจก็ได้ขำๆนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.1 คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ